สินค้าที่จะรีวิววันนี้ Absolute Essence Sunscreen SPF 50+ PA บวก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  ออกไปข้างนอกง่ายๆ ด้วย 2 สเต็ป 1 2 นี่แค่ทากันแดดกับ lip glow เองนะเนี่ย <laughs> เรามาย้อนดูกันค่ะ ว่าอะไรทำให้หน้าฉ่ำใสขนาดนี้ นี่เลย Atomy Absolute Essence Sunscreen ผิวสวยได้ไม่ต้องพึ่งเมคอัพ กับประสิทธิภาพในการปกป้องผิวหน้าแบบ Dual Protection ปกป้องได้ทั้ง UVA และ UVB แดดแรงแค่ไหนก็เอาอยู่ ปกติครีมกันแดดทั่วไป ทาแล้วหน้าเยิ้มหมองคล้ำระหว่างวันและคันระคายเคือง <sighs> ฮ่าไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะตัวนี้สามารถปรับสีผิวให้ดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ แถมยังเป็น primer ที่ช่วยปกปิดรูขุมขนได้อีกด้วย ทำให้หน้าชุ่มชื้น อมชมพู ดูสุขภาพดี คุณสมบัติยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ดูชื่อสิคะ Absolute Essence Sunscreen อีกครั้งนะคะ Absolute อีกครั้งค่ะ Absolute ใช่ค่ะ เพราะกันแดดตัวนี้ผลิตด้วยเทคโนโลยี Cell Active Brightening โค้ดของ Set Absolute Skincare ซึ่งเป็นโค้ดที่ช่วยบำรุงความกระจ่างใสได้อย่างตรงจุด ทั้งกันแดด ทั้งบำรุงและฟื้นฟูผิวไปในตัวเลยค่ะ เอ๊ะแล้วแบบนี้จะต้องเลือกตัวไหนดีนะ ระหว่าง Atomy Sunscreen กับ Atomy Absolute Essence Sun อย่างแรก เนื้อครีมของสองตัวนี้มีลักษณะและเนื้อสัมผัสที่แตกต่างกัน ตัวดั้งเดิม Atomy Sunscreen ผลิตรูปแบบเดียวกับ Makeup Base และ Makeup กันน้ำ ทำให้มีคุณสมบัติในการกันน้ำและกันเหงื่อได้ดี เหมาะกับกิจกรรมกลางแจ้งหรือวันที่เหงื่อออกเยอะ ส่วนตัว Absolute Essence Sunscreen ผลิตรูปแบบเดียวกับสกินแคร์บำรุงผิว จึงมีความชุ่มชื้น เหมาะกับการใช้ในวันเบาๆ เนื้อละมุนและล้างออกง่าย ดูเนื้อสัมผัสนะคะ บางเบาเหมือนทาสกินแคร์เลยค่ะเลิศทั้งคู่ เลือกที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ได้เลยค่ะ ตัวนี้เน้นกันน้ำติดทนนาน อีกตัวเน้นความบางเบาและการบำรุง confirm ว่าทั้งคู่ไม่เหนียวเหนอะหนะ เนียนนุ่มสบายหน้า อยากจะสวยปังกว่าเดิม ก็แค่เติมด้วย cushion และ lip glow สวยออกจากบ้านได้ ย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าครีมกันแดดเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับใบหน้า บำรุงสกินแคร์ดีแค่ไหน ถ้าไม่ปกป้องผิวจากปัจจัยภายนอก ก็เหมือนรักแท้ที่ดูแลไม่ได้ มาปกป้องบำรุงและ tone up แบบ 3 in 1 ด้วย Absolute Essence Sunscreen SPF 50+ PA บวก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 กันนะคะ